เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าโบสถ์กับวิหารเนี่ยมันต่างกันยังไงอ่าไหนมีใครรู้ไหมเจเล่รู้ไหม
ไม่รู้
แป้งรู้ไหม
ไม่รู้
นี่เราจะเฉลยให้อยากรู้ไหม
ไม่อยาก
อยากอยากหน่อยอยากอยากรู้หน่อยอยากรู้หน่อยอ่ะ
อยากอยากอยาก อยาก
ตอนนี้เราอยู่ข้างหลังนะข้างหลังอันนี้คือที่เราเรียกว่าวิหารใช่ไหมเออ แต่ข้างหลังอันนี้ทำไมเราเรียกว่าโบสถ์มันมีจุดต่างกันก็คือนี่แล้วถ้าเราเห็นคือใบเสมาเห็นป่ะ
เออเออ
ฮะ
อันนั้นคือใบเสมา
ไหน
เนี่ย
นู่น
อันนี้คือใบเสมาเอาดูใกล้ๆอันนี้คือใบเสมาถ้า ตรงไหนที่มันมีคือหลังหลังคือสิ่งก่อสร้างจะคล้ายๆกันแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือเราจะมีใบเสมานะครับถ้าเป็นชาวพุทธเราต้องรู้จักนะใบเสมา ใบเสมาเนี่ยจะบอกอาณาเขต ของพระเอ่อของเพื่อเพื่อบอกว่าอาณาเขตเนี้ยใช่ยกยกให้พระพุทธเจ้า ลึกลงไปเจ็ดโยชน์และสูงขึ้นไปอีกเจ็ดโยชน์เนี่ยคือที่ที่ของ พระพุทธศาสนาอ่าแต่วิหารจะไม่มี ถ้าถ้าสังเกตดูนะวิหารเนี่ยจะไม่มีใบเสมานี่คือข้อแตกต่างเมื่อเวลาที่เราไปในวัดไหนก็ตามเนาะต้องเรียกให้ถูกนะคะ เรียกให้ถูกตอนนี้รู้แล้วใช่ไหม
ไม่รู้
<laughs> รู้แล้วใช่ไหม
รู้
เออต้องเรียกให้ถูกนะ
ตอนแรกคิดว่าไอ้นี่เว้ยตอนแรกคิดว่ามีพระประธาน
ไม่ใช่
เออ
คือคือแต่ละที่ก็จะมีพระประธานแหละอย่างเงี้ยก็เป็นพระ
ตอนแรก
อืม
ประธานแต่ว่า
แต่นี่มีหลายประธาน
อ่าตรงตรงใบเสมาจะไม่เหมือนกัน
อ่า
จะไม่มีใบเสมาคือบางทีเขาอาจจะมีมีสิ่งก่อสร้างแบบนี้หลายๆอันนะแต่อันไหนคือโบสถ์ใช่ไหมอ่ะก็คือ
อืม
แยกจะได้แยก
ให้ดูใบเสมาใช่ ใบเสมาเป็นหลัก